สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์ล่าสุดถึงกับสะดุ้ง หมอพรทิพย์ โพสต์ถึงคดีแตงโม หลังอัยการตีกลับสวนกระติก จากกรณีคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่เสียชีวิตในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 ที่ผ่านมา ล่าสุดเกิดเรื่องฮือฮาทางด้านอดีตผู้จัดการและเพื่อนสนิทแตงโมกระติกเป็นหนึ่งใน 5 คนบนเรือได้กลับลำรับสารภาพว่าให้การเท็จและมีการตีกลับสำนวนคดีกระติกผู้ต้องหาข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จจากพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีแล้วคืนตัวผู้ต้องหาพร้อมบันทึกคำให้การรับสารภาพเพื่อทำการสอบสวนจนเสร็จสิ้นกระบวนการสอบสวนล่าสุด 6 เมษายนแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าตาชั่งเปรียบเช่นกฎหมายความเที่ยงตรงอยู่ที่คนใส่น้ำหนักเป็นอีกหนึ่งครั้งที่สังคมได้เห็นช่องว่างของช่องโหว่ในระบบที่ผู้มีหน้าที่เลือกใช้บทบาทอัยการในครั้งนี้คดีแตงโมเป็นทางออกที่สำคัญในการสร้างถ่วงดุลอำนาจการสอบสวนที่มีอยู่ในข้อกำหนดของรัฐธรรมนูญ 2560 ให้อัยการถ่วงดุลอำนาจการสอบสวนแต่พรบ.สอบสวนคดีอาญาที่กำหนดบทบาทให้อัยการทำหน้าที่นี้ ถูกรัฐบาลยุติด้วยการถูกคัดค้านคดีนี้คงปิดได้ไม่ง่ายเพราะสะท้อนปัญหาในกระบวนการยุติธรรมท่อนต้นมากมายขอบคุณท่านสว.คำนูณ สิทธิสมานกรรมการสิทธิมนุษยชนได้เคยทักท้วงไว้คุณแตงโมไม่มีวันตายฟรีปัญหาในกระบวนการยุติธรรมขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ